แม่จ๊ะพ่อว่าตั้งแต่ช่วงปีใหม่คริสต์มาสมาเนี่ยบ้านเราได้ขนมเยอะแยะไปหมดเลยนะอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ยพ่ออยากกินขนมจังเลยอืมสงสัยขนมพวกเนี้ยแม่ก็ให้ลูกๆไปหมดแล้วจ้ะพ่อเอ้าแต่พ่ออยากกินลูกอมขนมหวานช็อกโกแลตบ้างนี่นะโอ้ยมันไปไหนหมดแล้วเนี่ยเนี่ยอยากกิน เอ้ยนี่ทุกคนตกลงว่าขนมทั้งหมดเนี้ยเยอะขนาดเนี้ยพวกเราจะแบ่งกันยังไงดีอะฉันว่าฉันฉันเอาหมดเลยดีกว่าพวกเธออยากกินเลยมันไม่มันไม่ดีหรอกอืมได้ยังไงอะคะไม่ได้หรอกนะจูเลียนยังไงซะฉันก็ต้องเป็นคนแบ่งแบ่งให้เท่าๆกันเพราะฉันเป็นพี่สาวคนโตเข้าใจไหม เอ๋ลูกๆจ้าพ่อเขาถามหาขนมกันอยู่เลยจ้ากองกันอยู่ในห้องครัวนี่เองแม่คะดูสิคะจูเลียนนะจะฮุบขนมกินคนเดียวซะงั้นนะคะหนูไม่ยอมจริงๆด้วยยังไงก็ต้องแบ่งหนูกับน้องเอมม่าด้วยนะคะ <laughs> จูเลียนก็ทำเป็นอย่างนั้นละจ้ะแม่เชื่อหนูนะฮันน่ายังไงหนูก็แบ่งกันเองแล้วกันเนาะอืมงั้นถ้าฮันน่าแบ่งเองฮันน่าขอเลือกเป็นโดนัทอันนี้ละกันค่ะแล้วก็ขอช็อกโกแลตอีกหน่อยนึงเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โดนัทอันเนี้ยมัน Krispy Kreme หรือเปล่าอร่อยมากนะงั้นเอมม่าขอช็อกโกแลตตรงนี้หมดเลยนะคะโอ้ย แม่ว่าแม่ไปจากตรงนี้ดีกว่าจ้ะดูท่าจะวุ่นวายแน่เลย โอ้ยแล้วของพ่อล่ะเอาแม่หนีซะแล้วเหรอเนี่ยแล้วพ่อจะกินอะไรล่ะเนี่ยลูกฮุบไปหมดแล้วเนี่ย พ่อจ๋าพ่ออายุไม่ใช่เด็กๆแล้วนะจ๊ะขนมหวานเนี่ยเบาๆลงบ้างนะจ๊ะพ่อเดี๋ยวน้ำตาลจะขึ้น เฮ้ยเด็กๆนะเด็กๆเด็กๆกินได้คนเดียวหรือไงล่ะ อ๋อ อร่อยอืมอร่อยมากเลย อันนี้ก็อร่อยอ๋อของหนูก็อร่อยมากเลยค่ะโดนัทอันนี้นะแถมยังมีช็อกโกแลตตรงนี้อีกอืมกินให้มันอิ่มพุงแป้นไปเลย เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยพ่อจะอยากกินบ้างทำไงเนี่ยทำไงดีเนี่ย โอ้ยวันนี้ฉันกินไปเยอะมากเลยทั้งลูกอมขนมของหวานโอ้ยแปรงฟันดีไหมนะแต่เหนื่อยแล้วอ่ะขอนอนก่อนดีกว่าเนาะ เอ๋ฮันน่าจ๊ะอาบน้ำแปรงฟันหรือยังจ๊ะลูกอ๋ออ๋ออ๋อคือว่า แปรงแล้วค่ะแม่โอ้ยขอโกหกหน่อยแล้วกันนะเฮ้ยดึกขนาดนี้ฉันขอมาด้อมด้อมดูหน่อย เอาเฮ้ยขนมหมดตู้เลยเด็กๆเด็กๆพวกนี้มันกินกันยังไงเนี่ยอืมไม่เหลือไว้เลยอะทำยังไงดีล่ะเนี่ยต้องไปหาขนมซ่อนอยู่ตรงไหนกันนะ <coughs> นอนดีกว่านะเนี่ย ไม่แปรงฟันไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่ว่าทำไมฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ปวดฟันจังเลยอะ ตายแล้ว รู้สึกปวดฟัน ปวดไม่หยุดเลยอะ เป็นอะไรเนี่ย นอนไม่หลับเลย โอ๊ย ทำยังไงดีอะ ไปบอกใครดีล่ะเนี่ย หรือว่าจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้แปรงฟันหรือเปล่านะ ทำไมมันปวด ปวดขนาดนี้ล่ะ แถมดูมันบวมๆเต่งๆยังไงไม่รู้อะ อืม ฉันว่าฉันไม่ถามจูเลียนดีกว่า จูเลียนน่าจะปวดฟันเหมือนกันสินะ ก็กินไปเท่าๆกันนี่นะ จูเลียน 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 นายปวดฟันหรือเปล่านะ ฉันน่ะปวดฟันมากเลยนะ นอนไม่ได้เลยเนี่ย จูเลียน เฮ้ย อะไรอ่ะ ฉันไม่เห็นจะปวดเลย ฉันจะนอนน่ะ อืม เนี่ย ฉันเอาขนมมาซุกไว้ข้างๆเลยเนี่ย หิวอะไรก็กินเลยเนี่ย ไม่เห็นจะปวดฟันเลยเลย เอ้า ทำไมอย่างนี้ไม่แฟร์เลยล่ะ ทำไมฉันปวดอยู่คนเดียว แล้วคนอื่นไม่เห็นจะปวดเลยนะ อืม งั้นไปถามคุณแม่ดีกว่า แม่คะ แม่แม่แม่ แม่คะ หนูปวดฟันไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ ฮันนาจ๊ะ ดึกดื่นป่านนี้แล้ว ปล่อยให้มันเช้าก่อนไม่ได้หรือไงจ๊ะ จะหนูทนไม่ไหวแล้วอะค่ะ ปวดไม่ไหว ปวดหัวไปหมดเลย อ้าย ตายแล้วเชีย เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ แม่ว่าแม่รีบพาหนูไปหาหมอดีกว่านะจ๊ะ ใช่ค่ะ แม่พาหนูไปหาหมอเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยหนูไม่ไหวแล้วอะ ปวดทนไม่ได้แล้ว จ้าจ้าจ้ารอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่จะโทรคุยกับคุณหมอ กะดึกขนาดนี้ก็คงมีคุณหมอเฝ้าอยู่มั้ง คุณหมอคะ เออ ตกลงลูกฉันเป็นอะไรคะ เพราะว่าทานขนมนมเนยไปเยอะหรือเปล่าอะ ฟันถึงได้ปวดกระทันหันตอนกลางคืนแบบนี้ อืม เดี๋ยวหมอดูให้นะ สงสัยเพราะหนูขี้เกียจแปรงฟันแน่เลยค่ะคุณหมอ อืม ก็อาจจะมีส่วนนะ แต่เท่าที่หมอดูเนี่ย มันท่าจะไม่ใช่แค่ขนมหวานแล้วล่ะสิ ดูท่าทางเนี่ย เต้าหนูคนนี้เนี่ยจะมีปัญหาเป็นฟันคุดนะจ๊ะคุณแม่ หืม ฟันคุดเหรอคะ คุณหมอเป็นไปได้ยังไงอะคะ เอ๊ะ เขาเกิดกับเด็กอายุประมาณนี้ด้วยเหรอคะ เกิดสิครับ เด็กวัยเนี้ยมีฟันคุดกันเยอะแยะเลยนะ หมอเนี่ยก็เจอคนไข้แบบนี้เยอะเลย แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวถอนเสร็จปุ๊บก็จะหายละ ฮะ ต้องถอนฟันเลยเหรอคะ ดึกดื่นป่านนี้ หนูยังต้องลุกมาถอนฟันอีกเหรอ โอ๊ย ไม่ไหวมั้งคะ ไม่ไหวก็ต้องไหวอะจ้ะ ถ้าปล่อยไปมันเป็นหนองติดเชื้อขึ้นมา ท่าทางหนูจะยิ่งปวดหนักกว่านี้แน่ๆนะ เอา ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องถอนสินะคะ อืม ท่าทางจะเป็นอย่างนั้นละจ้ะฮันน่า งั้นฮันน่านอนดีๆนะ เดี๋ยวแม่อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะลูก โอ๊ย โดนซวยเจ็บตัวแต่กลางคืนเลยอะ อ่ะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณหมอให้ยาชาให้ยาอะไรเขาเรียบร้อยแล้ว อืมขอบคุณมากนะคะคุณหมอ เออแล้วก็มียาแก้ปวดด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ กลับบ้านไปก็ดูให้ดีอาจจะบวมเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ารับรองว่าเดี๋ยวก็หายไม่กี่วันเองครับ โอ้ย ฮันนาลูกแม่หน้าเป็นตุยๆเลย โอ้แม่คะหนูอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมมันล่องลอยอยู่ในอากาศขนาดนี้ดาวเต็มฟ้าเลยค่ะคุณแม่ โอ้ยไม่ไหวแล้ว เราไปกลับบ้านกันเถอะนะคะ ท่าทางฤทธิ์ยาเนี่ยจะออกหนักเหลือเกิน ลูกแม่ถึงได้ดูเมาขนาดนี้ อืมพ่อคะอืมพ่อคะพี่แม่ไปไหนอะคะพี่ฮันน่าก็ไม่อยู่อะ อืมเออน่าลูกรู้สึกว่าจะปวดฟันกันกลางดึกแม่เขาก็คงพาไปหาหมอแล้วจ้ะเดี๋ยวเขาก็มานะ โอ้ยอะไรกันนะคะโอ้ยหายไปอย่างนี้ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยอะอยู่ไหนกันนะ อ่ะแม่กลับมาแล้วจ้าอ๋อนี่ไงมาแล้วไงแล้วฮันน่าเป็นไงบ้างคะแม่ตกลงเป็นอะไรเปล่าเช้าเนี้ยแม่ต้องไปส่งผมไปโรงเรียนนะเนี่ยแม่ลืมแล้วเหรอฮะเอ๊ะ เฮ้ยฮันน่าโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไปนอนก่อนนะโอ้ย ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเห็นหน้าหรือเปล่าเอ็มม่าเห็นเหมือนพี่ๆเห็นมาหน้าเป็นตุยขนาดนี้บวมเป่งเลยโอ้ยอย่ามาล้อฉันนะฉันง่วงนอนมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันว่านะหน้าเหมือนอะไรนะเอ็มม่านะ อืมเอมม่าว่าหน้าพี่พี่ฮันน่าเหมือนเจ้าตัวแฮมสเตอร์อะค่ะเนี่ยบวมอย่างนี้เลยไม่ก็พวกชิปมั้งโอ้ยเหมือนเด้เลยค่ะ โอ้ฉันไปดีกว่าฉันไม่คุยกับพวกน้องๆแล้วไม่เอาอีกแล้วอ่ะ